เริ่มต้นกันที่นายอนุทินชาญวีรกูลนะครับนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยก็ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนนะครับคุณผู้ชมถึงรายงานข่าวในสื่อแห่งหนึ่งอ้างว่านายกรัฐมนตรีเกาหลีใต้เปิดชื่อนักการเมืองไทยเจ็ดคนที่เกี่ยวข้องกับขบวนการสแกมเมอร์ในกัมพูชาว่าได้มอบหมายให้กับกระทรวงการต่างประเทศแล้วก็ทีมงานสืบหาข้อเท็จจริงเพื่อตรวจสอบแล้วนะครับหากพบหลักฐานการทำผิดกฎหมายก็จะดำเนินคดีไม่มีข้อยกเว้นอย่างไรก็ดีนะครับจากที่มีการพูดคุยทางโทรศัพท์กับประธานาธิบดีกับของเกาหลีใต้เมื่อวันที่ สิบหก ตุลาคมที่ผ่านมาก็ไม่ได้รับแจ้งเรื่องนี้ทั้งยังไม่มีการพูดเรื่องนี้ด้วยส่วนกรณีที่นายรังสิมันต์โรมสสบัญชีรายชื่อของพรรคประชาชนเรียกร้องให้ตรวจสอบแล้วก็ปลดร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ารองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ออกจากตำแหน่งนะครับเนื่องจากถูกกล่าวหาว่ามีความสนิทสนมกับนายเบนสมิธซึ่งเป็นบุคคลที่ถูกเฝ้าระวังจากสหรัฐและยังได้ตั้งทีมทนายความเดียวกันกับตนเองไปช่วยนายเบนสมิธสู้คดี นายกรัฐมนตรีกล่าวนะครับว่าก็ต้องอยู่ที่รูปคดีแล้วก็คำตัดสินของศาลนายกรัฐมนตรียังยืนยันด้วยนะครับว่ารัฐบาลให้ความสำคัญกับการปราบปรามสแกมเมอร์และอาชญากรรมออนไลน์ส่วนในวันพรุ่งนี้เองนายกรัฐมนตรีก็จะเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการอำนวยการป้องกันและปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยีเพื่อมอบหมายให้แต่ละหน่วยงานดำเนินการต่อยอดจากสิ่งที่ทำไว้อยู่แล้วครับ
ทุกอย่างครับอยู่ในนี้หมดครับสแกมเมอร์ก็จะจะต้องเป็นวาระของของภูมิภาคนี้แหละครับนะครับของหรือหรือวาระของ ของโลกด้วยซ้ำแล้วก็ประเทศไทยเราก็จะต้องเอ่อเป็นส่วนหนึ่งในการให้ความร่วมมือในการปราบปรามสแกมเมอร์อย่างอย่างทุกวิถีทางอย่างเต็มรูปแบบนะครับ
อย่างมาตรการก่อนหน้านี้ที่ทำกับทางพม่าเรื่องของตัดไฟตัดเน็ตอะไรอย่างเงี้ยเรา
ก็แล้วแล้วตัดไหมล่ะครับ ไฟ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 ถูกตัดไหมครับ นะครับทุกวันนี้เนี่ย ถ้ามันเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้เราก็เราก็ต้องดำเนินการอยู่แล้ว
นอกจากนั้นผู้สื่อข่าวก็ถามถึงกรณีบริษัท Print Holding Group นะครับซึ่งเกี่ยวข้องกับเครือข่ายสแกมเมอร์ที่มีที่ตั้งอยู่ในอาคารชิโนไทยทาวเวอร์ด้วยนายกรัฐมนตรีก็รีบออกจากวงสัมภาษณ์ระบุขออย่าถามเพราะว่าไม่เกี่ยวข้องกันครับ หลังจากนั้นนะครับนายสิริพงษ์อังคสกุลเกียรติโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีครับกล่าวว่ากระทรวงการต่างประเทศโดยสถานเอกอัครราชทูตณกรุงโซลตรวจสอบแล้วโดยยืนยันนะครับว่าข่าวนายกรัฐมนตรีเกาหลีใต้เปิดเผยรายชื่อนักการเมืองไทยเจ็ดคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับขบวนการคอลเซ็นเตอร์และสแกมเมอร์ในประเทศกัมพูชาไม่เป็นความจริงและไม่มีแหล่งข่าวหรือว่าถ้อยแถลงใดจากทางการเกาหลีใต้ที่กล่าวเช่นนั้น นอกจากนี้สถานเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐเกาหลีประจำประเทศไทยได้ออกแถลงการอย่างเป็นทางการแล้วนะครับระบุชัดถึงรายงานข่าวปรากฏทางสื่อไทยว่านายกรัฐมนตรีเกาหลีใต้กล่าวถึงนักการเมืองไทยเจ็ดคนที่เกี่ยวข้องกับคดีสแกมเมอร์ในกัมพูชาว่าไม่เป็นความจริงและรัฐบาลเกาหลีใต้จะดำเนินการตามความเหมาะสมต่อข่าวปลอมดังกล่าวเพื่อปกป้องความถูกต้องของข้อมูลและชื่อเสียงของบุคคลที่ถูกพาดพิงครับ